สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเราก็ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้พฤหัสที่ 5 กันยายนแล้วนะครับเมื่อคืนนี้มีการประกาศตัวเลขการจ้างงานชิ้นแรกของสหรัฐในเดือนสิงหาคมผ่านไปแล้วนะครับตัวเลขออกมาแย่มากเลยนะครับเราต้องรอดูอีกคืนนี้แล้วก็คืนพรุ่งนี้ซึ่งหากยังออกมาแย่อีกก็จะเป็นแรงผลักดันให้เฟดได้ลดดอกเบี้ยแน่นอนครับกันยายน 0.25% แต่ว่าจะถึง 0.5% หรือเปล่าเนี่ยต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสเซจำกัดนะครับมาดูมุมมองกันว่าตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาเมื่อคืนนี้เองมันจะส่งผลต่อการตัดสินใจของเฟดในเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุม FOMC ในกลางเดือนนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับสวัสดีครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อคืนgold spot rebound ปิดเขียวได้นะครับแต่ทำ high ต่ำแล้วก็ low ต่ำลงนะครับแนวโน้มอย่างนี้จะเป็นยังไงครับ
แนวโน้มผมยังมองว่าภาพรวมใหญ่ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขายังคงแกว่งอยู่ในกรอบประมาณ 2,467 เหรียญถึง 2,530 เหรียญ ยังวิ่งอยู่ใน sideway time frame ราย 1 ชั่วโมงอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งนะครับที่สำคัญเลยเมื่อคืนนะครับเขายังไม่สามารถหลุดแนวรับดังกล่าวได้ก็คือ 2,467 เหรียญทำให้ราคาทองวันนี้นะครับมีโอกาสใกล้นะครับในส่วนของแนวต้าน 2,500 เหรียญกลับขึ้นมาได้ มองว่าถ้ายังไม่หลุดโซนนี้นะครับก็ยังมองว่ายังเป็นเขตที่ยังสามารถที่จะยังย่อซื้อได้อยู่นะครับโดยมีเป้าหมายถัดไปที่ประมาณสัก
อือฮึ
2,500 ถึง 2,530 เหรียญในระยะนี้ครับผม
แต่ตัวเลขการจ้างงานตัวแรกชุดแรกไม่ออกมาไม่ดีเลยนะครับเมื่อคืนนี้ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์เยอะมากเลย
ใช่ครับด้วยความที่ในส่วนของตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยออกมาแย่นะครับมันเลยทำให้นักลงทุนนะครับไปหนุนความเชื่อมั่นว่าโอกาสที่เฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะมีโอกาสสูงขึ้นนะครับเพราะมองว่าตัวเลขตลาดแรงงานมันแย่ต้องรีบแล้วล่ะลดดอกเบี้ยนะครับสิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือในส่วนของ
อืม อือฮึ
CME Fed Watch 2ล่าสุดเนี่ยนะครับ
อืม
นักลงทุนนะครับให้เริ่มให้น้ำหนักมากขึ้นว่าเฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยอย่างน้อย2ครั้งในเดือนนี้นะครับกันยายนประมาณวันที่19กันยานี่แหละนะครับผม
อือฮึ
มันก็เลยทำให้ในส่วนของภาพรวมราคาทองเนี่ยมันดีดกลับขึ้นมาได้นะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ยังมองในเชิงบวกได้อยู่ในระยะนี้นะครับแต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงต้องจับตาในส่วนของตัวเลขแรงงานวันนี้ต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ
อืม อืม
ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเอกชนและที่สำคัญก็คือพรุ่งนี้ตัวเลขนอนฟาร์มนะครับถ้าภาพรวมเนี่ยออกมาบริบทแย่ๆๆหมดกันหมดเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นจุดชนวนทำให้ราคาทองเนี่ยนะครับกลับมายืนเหนือ
อือฮึ อืม
2,500 เหรียญได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ถ้ามอง mood and tone นะครับ
อืม
เป็นไปที่ตลาดคาดการณ์ไว้เนาะตอนนี้นะครับตลาดมองว่ามันดีขึ้นดีขึ้น
อือฮึ
นะครับอันเนี้ยตรงเนี้ยอาจจะเป็นแรงกระแทกทำให้ราคาทองเนี่ยวิ่งหลุด 2,500 เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่คีย์หลัก
อา เมื่อ ครับคีย์หลักคืออะไรครับ
ครับผมครับ แต่คีย์หลักตอนนี้น่าจะเป็นในส่วนของค่าเงินบาทมากกว่าสำหรับราคาทองในประเทศ
อาๆอยู่ดีๆก็แข็งหลุด34เลยเนาะ
นะครับ โอ ใช่ครับตรงนี้น่ากลัวมากทำให้ราคาทองเนี่ย
<chuckles>
<chuckles> นะครับจาก 40,000 ที่เรารอมาก็เริ่มก้าวใกล้สู่ความเป็นจริงมากขึ้นครับผม
อือฮึ
ครับ
เมื่อกี้คุณวีพงศ์บอกไอ้ CME ไอ้ Fed Watch to CME Group นี่เฟดจะคือจะลด2 step ใช่ไหมไม่ใช่2ครั้งใช่ไหม
ลด0.50 หรือ 50 basis point ในเดือนกันยายนครับผม
อา เดือนกันยายนนี้เนาะโอเค
ใช่
โอเคยัง
จากความเชื่อมั่นก่อนหน้านี้มัน 40 เนาะตอนนี้มันก็เกือบจะ 50 อะไรอย่างเงี้ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับต้องไปดูว่ามันจะขึ้นได้อีกไหมถ้ามันเกิน
อือฮึ
50 เนี่ยแน่นอนโอเคนะฮะ
อือฮึ
จะได้ปัจจัยบวกต่อครับ
แต่มันก็สวิงไปสวิงมาพอสมควรเหมือนกันเนาะจากเดิมครั้งนู้น50%นี่โอ้โฮมาเยอะมากเลยอยู่ดีก็
ใช่
วูบหายไปยังไงก็ไม่เกิน25ครั้งนี้0.5กลับมาอีกแล้ว
ผมมองว่ามันเป็นในส่วนของที่ตลาดมันก็รู้ไปอยู่เบื้องต้นแล้วล่ะครับมัน
อืม
price in ไปเรียบร้อยแล้วอะแล้วก็
อือฮึ
การที่จะมี 50 อีกรอบหนึ่งมันก็ไม่ได้แบบ น่าสนใจเท่าไหร่
เซอร์ไพรส์อืมอืมอือฮึ
ใช่ หรืออาจจะมีความน่าสนใจมากกว่า มากขึ้นก็ต่อเมื่อนะครับมัน
อืม
ดัชนีความเชื่อมั่นพวกนี้มันอาจจะพุ่งเกิน 50% ขึ้นไปอันเนี้ยโอเคอาจจะเห็นผลชัดเจนแต่ตอนนี้มันปริ่มๆอยู่ครับประมาณ 49-48 ครับผม
อืม อืม อือฮึอย่างงี้ Gold Spot ไปรับแถวไหนดีครับ
Gold Spot ผมยังมองว่าถ้าเกิดว่ายังไม่หลุดในส่วนของแนวรับ 2485 ถึง 2467 เนี่ยนะครับ ก็ยังมองว่ายังเป็น step ย่อซื้อยังได้เปรียบตลาดอยู่
อืมอืม
นะครับโดยมีจุด cut loss เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2465 เนี่ยถ้ามันหลุดไปตรงเนี้ยนะครับ
อืม
มันอาจจะเป็นการหลุดเพื่อที่จะกลับไปทดสอบบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 200 ซึ่งถ้าเราดูจริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,450 เหรียญใน step ต่อไปถ้าหลุดนะถ้าไม่หลุดก็ผมยังมองว่ายังย่อซื้อได้อยู่เพราะว่า
อืม อือฮึ
Fundamental ฝั่งบวกนะครับฝั่งบวกยังมีพอสมควรอยู่สำหรับหนุนราคาทองต่อ
อืม อือฮึอือฮึ
นะครับ
แล้วก็แนวต้านเข้าไปก็คือ2,500ถึง2,530ในกรอบนี้ใช่ไหม
2,507 ถึง 2,530 ครับที่เดิมนะครับผมนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
All time high ใหม่ก็ต่อเมื่อทะลุให้ได้ตอนนี้
อือฮึ
สัปดาห์ที่แล้วไม่ทะลุเนี่ยนะครับมันก็เลยเลือกที่จะมาลงก่อนครับ
อะฮะ อะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูแถวตรงแนวรับนี่คือจิ้ม2470มา2-3รอบแล้วเหมือนกันนะ2-3 วันเนี้ยใช่ไหมจิ้ม 2470 2470จิ้มแล้วเด้งจิ้มแล้วเด้งมา2-3รอบเหมือนกันก็แสดงว่าแรงซื้อก็ยังพอมีอยู่พอสมควรเหมือนกันนะถูกไหมครับ
ครับ ใช่ๆครับ ใช่ครับใช่ครับ
อือฮึแล้วทองไทยล่ะครับรับแถวไหนดีครับ
ทองไทยผมมองว่าการที่ราคาทองเนี่ยอาจจะปรับลดลงไปจริงๆเนี่ยนะครับก็น่าจะไปรอโซนราวๆ 40,000 ถ้วนนะครับผม
อือฮึ
หรือประมาณ 39,000 ไปปลายๆ 39,950 900 นะครับนี่เป็นคือแนวรับสำคัญ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
นะครับ ครับ
หลังจากที่ยื้อแนว 40,200 300 มานานเหมือนกันนะครับสุดท้ายก็หลุดจนได้เนาะ
ผมมองว่าทองไทยตอนนี้เทรดลำบากมากนะครับผมนะฮะ
อืม
gold spot ขึ้นเอาราคาน้อยกว่ารอบก่อนๆอีกนะครับผม
แต่เงิน
ยากมากนะครับ
แต่เงินบาทมันแข็งค่ามากเกินอ่ะคุณพีระพงศ์ถูกไหมมันน่าจะค่อยๆน่าจะค่อยๆลดลงไงเมื่อวานอยู่34.20เออวันนี้ลดลงมา39.9กว่าๆเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับต้องบอกว่า
เอ้ยไม่ ไม่33.9กว่าๆเลยเนาะเมื่อเช้าลงมา
เพราะว่าเงินบาทแข็งค่าแต่ละทีก็แน่นอนครับว่าแทบจะ top top <chuckles> top top ของภูมิภาคตลอดเลยนะครับ
อืม อือฮึอย่างนี้ก็ไปมองแนวรับกันแถว33.75อีกรอบหนึ่งป่ะเงินบาท
ใช่ครับ ในส่วนของตรงนี้ยังมีโอกาสที่จะไป test อยู่ตรงนั้นอยู่ครับตอนนี้ก็ จะหลุด 33.90 อีกแล้วนะครับถ้าไปก็ มีโอกาสเห็นสูง
อืมอืมไม่รู้มันปามจากปัจจัยอะไรเนาะ
ครับ ครับ
อ่าฮะโอเคเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะไปยังไงต่อขอบพระคุณมากครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์ วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้คุณพีระพงศ์บอกแล้วครับว่า gold spot เองแม้หลุด 2460 ก็ยังมองขึ้นอยู่นะครับและยิ่งหากทะลุ 2,500 ดอลลาร์ขึ้นไปได้เนี่ยโอกาสขึ้นไปทดสอบ record high ก็มีเป็นไปได้สูงนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือนี่ก็คือทองไทยนะครับเงินบาทแข็งค่ามากเลยนะครับเมื่อวานอยู่ 34 กว่าๆวันนี้หลุด 34 มาอยู่แถว 33.9 กว่าๆแล้วนะครับแนวรับถัดไปก็คืออยู่มา 33.75 ถ้าลงไปตรงนั้นกดดันราคาทองคำได้เยอะนะครับโอกาสที่จะเห็นราคาทองคำไทยหลุดระดับ 40,000 บาทก็เป็นไปได้สูงต้องคอยเกาะติดใกล้ชิดแล้วนะครับเงินบาทค่อนข้างจะกดดันราคาทองคำไทยมากทีเดียวเลยนะครับนั่นนี่ก็คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ